สวัสดีจ้า พี่น้องเอฟซีทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วอยู่นะจ้า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ฝนตกดีดีจ้าพี่น้อง บ้านป้าแอ๋ว อำเภอศรีเมืองใหม่จ้า ฝนตกดีหลาย ตกติดต่อกันมาหลายมื้อแล้วจ้า ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อจ้า ฝนตกดีบ่ ข้าวงามอยู่บ่จ้า ในคลิปนี้ป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนี่แหละจ้า ช่วงระยะเวลาที่ว่าคนเลี้ยงหมูนี่มีปัญหา มีความยุ่งยากเนาะจ้า ในการเลี้ยงหมู เป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดเนาะจ้า นั่นก็คือช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะ หน้าฝนฤดูฝนนี่เป็นช่วงระยะเวลาที่คนเลี้ยงหมูคือเฮานี่มีปัญหาเกิดขึ้นกับการเลี้ยงหมูหลายเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นหมูเจ็บป่วยบ่สบายเนาะจ้ะ ติดเชื้อโรคเนาะ แล้วก็เรื่องอาหารเนาะจ้ะ อาหารการกินของหมูนี่ก็หายากลำบากหลาย ถ้ามีพายุฝนมาตกติดต่อกัน 4-5 มื้อนี่ก็ลำบากเรื่องการหาอาหารเนาะจ้ะ คือจั่งซี้ล่ะนี่ ป้าแอ๋วก็เพิ่งจะไปตัดต้นกล้วยมากับลุงเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่ 2-3 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้โรงสีนั่นก็บ่มีข้าวมาสีเนาะจ้ะ เพราะว่าไปเอาข้าวในหมู่บ้านก็บ่ได้ ฝนตกถนนก็เฉอะแฉะเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีฮำให้หมู บัดนี้ หมูนั่นก็มื้อวานนี่ก็ได้กินอาหารครั้งเดียวจ้ะพี่น้อง ได้กินอาหารครั้งเดียว แล้วบาดป้าแอ๋วก็มาให้กินพวกพืชผักใบเขียวเอา เบิดแล้วบ่ซุมนี่ เอาอีกบ่สูน้อยๆ นี่ เบิ่ง เบิ่ง สิเอานำอีหลอมให้ เอานำอีมาซอยให้ ตอนแลงตอนบ่ายบ่ได้กินอาหารหลักจ้ะ บ่ได้กินอาหารหัวอาหาร ให้กินพวกใบตองกล้วย ต้นกล้วย อาหารพืชผักใบเขียวเอา เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิได้กินอาหารหลัก ช่วงนี้ลูกหมูก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนำสถานการณ์เนาะจ้ะ หน้าฝนนี่ทุกปีเลยจ้ะ ป้าแอ๋วต้องเจอปัญหาตัวนี้ เพราะว่าหมูก็หลายโต บัดนี้อาหารหมูนี่ก็บ่เพียงพอเนาะจ้ะ ช่วงหน้าฝนนี่ เพราะว่ารำช่วงหน้าฝนนี่หายากอีหลีเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้กินตั้งแต่หมูเนาะ รำตามโรงสีนั่นนะ งัวก็กินรำ ไก่เป็ดจั่งซี้ก็กินรำเนาะจ้ะ ทุกคนก็เฮ็ดการเกษตรก็ไปขอแบ่งกันนำโรงสีเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่พอกันนั่นนะ ของป้าแอ๋วนี่ไปรับข้าวมาสีแต่ในหมู่บ้านนี่ก็ได้พอให้แต่หมูเจ้าของกินเนาะจ้ะ บ่เพียงพอซ้ำ บัดนี้เวลาไปหาซื้อตามโรงสีอื่นเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยได้รำดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็มีผู้เพิ่นเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัวเนาะจ้ะ เพิ่นก็ต้องการรำคือกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ งัวก็ปล่อยออกไปหากินไปปลูกหญ้าก็บ่ได้ เป็ดไก่ก็ปล่อยบ่ได้เนาะจ้ะ มีแต่ขังไว้ในคอก บัดนี้ก็ต้องซื้อให้มันกินเนาะจ้ะ คือพี่น้องเอฟซีผู้หนึ่งก็ทักมาเว้ากับป้าแอ๋วว่า มีเงินก็ซื้อบ่ได้รำว่าซั้น มีเงินก็หายากรำนี่ มันยากอีหลีจ้ะ ช่วงหน้าฝนนี่ลำบากหลาย เรื่องอาหารการกินของหมูเราก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยน บัดนี้ซื้ออาหารเม็ดมันก็ราคาสูงแรงเนาะจ้ะ ก็ต้องใช้แบบประหยัดเอาช่วงหน้าฝนนี่ แต่ว่าก็ดีแหน่ที่เลี้ยงหมูสายพันธุ์หมูป่าลูกผสมนี่ มันกินอาหารพวกพืชผักใบเขียว พวกผลไม้เนาะจ้ะ มันกินได้แทบทุกชนิดเนาะ ถ้าหามาให้กินเสริมนี่เขาก็พออยู่ได้อยู่ เราก็ให้กินพวกอาหารเม็ด ผสมต้นกล้วยนี่ให้กินตอนรอบเช้านะจ้ะ มื้อเดียว บาดยามมื้อแลงมาก็ให้กินพวก อันนี้เป็นพวกพืชผักใบเขียวแทนเนาะจ้ะ ช่วงหน้าฝนนี่ก็ช่วงที่ว่ามีลูกหมูน้อยนี่ก็ปัญหาเกิดคือกันเด้พี่น้อง คันผู้ใดมีลูกหมูน้อยช่วงหน้าฝนนี่ อันตรายแรงกับการเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ ยุงก็หลาย เชื้อโรคก็หลาย อู้ ปัญหาหลายแรงจ้ะหน้าฝน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังหลายดอกจ้ะพี่น้อง มาเว้าความในใจให้ฟัง มันอึดอัดเนาะ หาอาหารให้หมูบ่ได้นะพี่น้อง หมูมันหลายหั้นนะ บัดนี้หาอาหารบ่ทัน เอามาเฮ็ดคลิปเว้าคุยนำพี่น้อง สู่พี่น้องฟัง พี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันนี่ สิเป็นคือป้าแอ๋วบ่เนาะจ้ะ เวลาเลี้ยงหมู หาอาหารหมูบ่ได้ บ่มีอาหารให้หมูกินนี่มันอึดอัดในใจเนาะจ้ะ เอาพืชผักใบเขียวให้หมูกินก็ย้านแต่หมูบ่อิ่มพี่น้องเอ๋ย มาเว้ามาคุยกันตามประสาคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ อย่าฟ้าวรำคาญป้าแอ๋วเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังสำหรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะ คนเลี้ยงหมูเฮา จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า